การได้รู้จักกับสิ่งสวยงามอย่างมิตรภาพมันทำให้นบยิ้มได้เสมอครับและนี่ก็เป็นยิ้มอีกครั้งหนึ่งของนบที่ได้กลับมาพบเจอกับมิตรภาพที่งดงาม ความทรงจำที่ไม่เคยจางหายไปไหนสุขหัวใจเมื่อได้กลับมาที่นี่ บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยลองไปรู้จักกับวิถีสุขด้วยกันนะครับ
นี่ ทุ่งนี้สวยมากเลยครับ ไปดูความสวยงามของท้องทุ่งนี้กัน
พอได้รู้ว่าจะมาที่บ้านนาต้นจันทร์นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับรู้ได้เลยครับว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยก็ได้เจอกับมิตรภาพ รอยยิ้มและความน่ารักของผู้คนที่นี่ครับ
สบายดีไหมครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำรู้จักพี่แหม่มกับแม่เงียมมาก่อนนะหลายปีมาแล้วตั้งแต่มาที่นี่ครั้งหนึ่งครับพอมาถึงครับแม่ก็บอกว่า มาทำไมไม่บอก <laughs> ถึงบอกไม่บอกก็เหมือนกันนะครับแม่ก็ต้อนรับทุกคนเหมือนกันอยู่แล้วแล้วมาครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้กลับบ้านแล้วเรามีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่สุโขทัยนี่แหละครับ
แม่เงียมก็มานอนบ้านนี้แล้วนะครับส่วนบ้านนู้นเนี่ยใครที่มาเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนที่มาพักในโฮมสเตย์
ยกให้เลย
ยกให้เลยอยู่กัน แล้วงี้จะกินอะไรดีครับแม่
พักเบลเลอร์เบเตอ
<laughs> ปลาเลอปลาเต๋อนี่ก็เยอะเต็มไปหมดอ่ะอยากจะกินอะไรก็มีให้เลือกเนาะ
โอ้ย
น้องว่ามันก็เยอะแล้วเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าไปเข้าบ้านกันดีกว่านะไปนะ
พอถึงตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแม่ก็บอกว่า มาที่นี่เหมือนเคยนะเราก็ต้องทำบุญตักบาตรด้วยกันครับแม่ก็ชวนมา จัดเตรียมข้าวของที่จะไปใส่บาตรด้วยกันครับตอนเช้าใส่บาตร
ใส่ด้วยกันใส่ร่วมขัน
<laughs> ชาติหน้าได้เจอกันอีก
ก่อนตัวเล็กเลย
คือแม่จะบอกว่าผมอ้วนนะแต่แม่ไม่กล้าพูด
ขอได้ไปประสบพบพระศรีอานเข้าติบขันตอง
สาธุสาธุสาธุ โอ้โห เจ็บเล็บแทนเลย ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็ชวนบอกว่าเดี๋ยวสายๆเราไปตลาดกันนะสายของแม่นี่มันก็ไม่ได้แดดออกอะไรนะครับ7 โมงครับอ่ะเรากระซ่าไปตลาดกันแตะ แต่ว่าการไปตลาดของแม่เนี่ยมันดูแล้วมีความสุขมากกว่าครับเพราะว่า
ขายอะไรครับวันนี้
มันเป็นความสุขที่ได้ทักทายกับคนรอบๆทางนะฮะตลอดทางที่เราได้ไปด้วยกัน
รอยีจำได้
แล้วพอไปถึงตลาดนะครับของต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับจริงๆแล้วที่บ้านแม่เนี่ยมีหมดแล้ว แต่ว่าเหมือนไปครับไปให้ได้เจอไปให้ได้คุย
นี่ปลาหมึกมาถึงนี่เลยเหรอครับ
ไปทักทายกันแค่นี้ การเดินตลาดกับแม่มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วล่ะครับ
ไม่เอาถุงพลาสติก เรามีกระซ่าแล้ว10 บาทมะเขือโบราณ
อู้ไอหยังกันครับ
โอ้
ไปหาข้าวโพด
เข้าไป3 โลแต่สวยนะในห้วย
พูดอย่างนี้ ไปก็ได้ <laughs> เหมือนกับว่าทางนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนออกปากออกให้ขอแดงนะครับ ไปช่วยเรื่องเก็บข้าวโพดอะไรกันอย่างนี้นะครับ ก็ พี่ๆเขาชวนกันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงมาจากเขา เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับแม่เก็บใบบอนนะครับ เห็นแม่เก็บเนี่ยแม่จะเก็บแค่เฉพาะช่วงบนนะฮะใบอ่อนๆใช่ไหมครับแม่ แต่ต้องทำให้เป็นนะ คันเลย แม่เอาข้าวเหนียวมาให้ครับ เดินกลับมาบอกว่ามีข้าวเหนียวให้นะ แต่กับข้าวไปหาทานเอง <laughs> นั่นก็คือนักท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ
ใช่ก็เป้กระเป๋ามาคนเดียวน่ะ
พอดีไปเจอที่ทททที่สวนลุมค่ะ
ที่เขาจัดงาน
ใช่ใช่ใช่ แล้ว
เมืองไทยเก๋ไก่เลยใช่ไหม
โบชัวมาก็เลยโทรหาป้าเลยค่ะ
แล้วครับ
แล้วก็เก็บกระเป๋ามาเลย
คนที่รักจริงๆนะกับการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เวลามาเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้ามาก่อนใช่ไหมฮะ แค่มาปุ๊บแล้วเดี๋ยวมารู้เองฮะบอกได้เลยครับที่นี่น่ารักครับ ไปปั่นจักรยานเที่ยวมาได้แล้วเดี๋ยวกลับมากินข้าวด้วยกันครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
พอกลับจากตลาดเนี่ยแม่ก็ชวนทำกับข้าวกินกันนะครับทำยำบอนครับ ก็จะเอาใบอ่อนๆนะครับเอามาทำ
เดี๋ยวแม่ทำน้ำตะไคร้ใบเตยครับให้กิน อันนี้จะเป็นใบบอนที่นึ่งเรียบร้อยนะครับ ใส่ตะไคร้ มีข่ากระเทียมพริก แล้วก็โขลกรวมกันครับเอามาทำแม่ครับ ใบบอนจริงมันคันนะแม่ทำไงให้ไม่คันเวลากิน
นี่ดับคัน
มะกรูดเหรอครับ ใบบอนถ้าเอาน้ำมะกรูดเนี่ยมาบีบใส่ความคันก็จะหายไปโอ้
ต้อง
ว้าว นี่เลยครับแม่ คือตอนนี้นะ หอมมากครับ แล้วในใบบอนเนี่ยเขาจะมีใบมะกรูดด้วยเขายิ่งหอมเข้าไปอีก และที่สำคัญข้างๆเนี่ยต้มน้ำตะไคร้ใบเตยหอมอีก สับสนกลิ่นนะฮะอุ้ยร้อน เสร็จแล้ว
ยำใบบอน
มีเครื่องเคียงด้วยนะครับ มีหอมแดงมีกระเทียม แล้วก็มีพริกเพิ่งทอดเมื่อกี้แล้วก็นี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ทำก็เป็นเสลิ่มหมูก็เป็นเหมือนกับหมูเนี่ยไปย่างแล้วก็เอามาทุบๆแล้วก็เอามาแบบเหมือนยำๆมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายก็อร่อยดีครับมันก็เป็นอาหารที่กินกันง่ายๆทางนี้แล้วก็จ้ำ กับข้าวเหนียว ก็อร่อยดีครับ
นะครับเราอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูหมู่บ้านกันดีกว่าครับไปสำรวจว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง พอกินข้าวเสร็จก็วิธีการที่จะย่อยอาหารก็คือง่ายๆครับไปปั่นจักรยานเที่ยวดูบ้านนาต้นจันกันหน่อย ก็เลยถือโอกาสนี้ไปแวะสวัสดีตาวง้หน่อยครับ
โอ ยตะวงตื่นแล้วตะวงตื่นแล้วไป สวัสดีครับ <laughs> คนที่ยืมตังตาไปไง
ตาวงยังแข็งแรงครับแต่อายุมากขึ้นแล้วแต่ยังได้เห็นรอยยิ้มของคุณตาเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่คุณตานะครับตั้งใจที่จะทำอย่างตุ๊กตาบาโหนเนี่ยฮะมีคนมาสานต่อแล้วนะไม่ใช่ใครหรอกครับลูกชายของตานี่เองครับ
สิ่งที่คุณตาทำยังอยู่เนอะยังมีลูกหลานมาทำต่อให้ <laughs> ลูกชายชื่ออะไรครับ
อุดร
อ๋อพี่อุดรฮะสวัสดีครับพี่นี่คนสานต่อครับ กลับมาจากกรุงเทพมาช่วยงานที่บ้านแล้วเหรอพี่
ใช่
<laughs> จริงๆแล้วสิ่งที่คุณตาทำก็เหมือนกับว่าดีนะฮะทำให้พี่ได้กลับมาอยู่มาดูแลท่านด้วยนะครับ
ใช่ใช่
พออยู่พอกินนะพี่ยังไงก็ไม่ลำบากแล้วก็ไม่เป็นหนี้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าเราไม่เป็นหนี้เขามันก็สบายใจ
สบายใจ ครับ
นบได้เห็นถึงความน่ารักของครอบครัวครับคุณตานั่งอยู่ตรงนี้ลูกชายทำงานอยู่ใกล้ๆมันเป็นภาพของความอบอุ่นแล้วก็ภาพแห่งความประทับใจที่เราได้เห็นครับ
คนเฒ่าคนแก่นะครับเวลาบีบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการออกกำลังกายนะฮะเด็กๆก็จะได้สนุกผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับเป็นพวกรากไม้ต่างๆที่เหลือก็เอามามองจากธรรมชาติแล้วก็เอามาทำตกแต่งให้เป็นเหมือนเนี่ยหัวกวางเห็นไหมฮะ เศษไม้เหลือใช้ต่างๆนะครับก็เอามาประดิษฐ์ทำให้เป็นของที่มีค่าขึ้นมา เอาละครับเสร็จจากบ้านตะบงแล้วเราจะไปไหนกันต่อแต่ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือนิดนึงครับ ยายเงียบไม่อยู่แล้วส่งลูกสาวมาแทน <laughs> เดี๋ยวไปกันครับเราไปไหนกัน
บ้านยายเครื่องค่ะไปกินข้าวเปิ๊บบ้านยายเครื่อง
ฮะ อ๋อข้าวเปิ๊บบ้านยายเครื่องไปทางไหน
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาจำได้แล้วไป สวัสดีจ้ายายเครื่องจ๋า โอ้แต่ร้านใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นกว่าเดิมฮะ
ว่าร้านนะว่าของมันเยอะขึ้นร้านมันแค่นี้แหละ
ไปถึงเจอยายเครื่องนะครับก็คงเหมือนเดิมครับยังน่ารักเสียงดังแล้วก็ขายนู่นขายนี่ตามปกติของยายเครื่องฮะ
นี่ที่ร้านยายเครื่องนะเขาไม่ได้ขายแค่ข้าวเปิ๊บอย่างเดียวนะที่นี่เนี่ยมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมาเลยลูกค้าเนี่ยมาถึงก็สามารถเลือกซื้อได้เลย เอาละฮะมีเมี่ยงด้วยครับ
จะอมก็อมเขาเรียกว่าฮอนดอยฮอนดอย
ใส่เกลือลง ฮอนดอยก็เป็นเหมือนกับเมี่ยงนะครับ
เป็นเหมือนเมี่ยง
แล้วก็เอาเกลือนะครับเนี่ย
เกลือใส่นิดนึง
นิดเดียว
แค่นั้นแหละห่อแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวไม่กลืนก็ได้เคี้ยวแล้วคาย
คนทางนี้เขาจะกินแล้วก็ไป
ไปทำงานไม่ง่วง
ทำไร่ทำสวนทำไรทำนาต่างๆครับ
แทนกาแฟ
ใช่ครับรสชาติจะออกเปรี้ยวๆ
อร่อย
อร่อย
<laughs> เรียกว่าไหข้าว
ไหเหรอ
ก็ไม่สักไง
เอาเป็นไม่สักเหรอครับ
อ่ะ
ผมขอ
<laughs>
ก็ลองไปชิมฝีมือข้าวเปิ๊บกันนิดนึงอยากก็ให้ไปทำเองเลยครับวันนี้
เอา
วางเปิดก่อนไปใส่ฝั่งนี้
อันนู้นเอาอันนู้น เทหมดเลย
อ๋อแล้วค่อยละเลง
ละเลงได้เลยวางเลย
วางไว้นะ
แค่นี้นะ
ครับ
เอาพับไปพับมา
น่า
นั่นแหละ มาตรงยายคนเนี้ย
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
จะให้บังไข่แดงทำไม
อ๋อบางไข่แดงต้องหลบ
เอาละ
แล้วก็ยังมีเมนูอีก 2-3 อย่างนะครับ อย่างก๋วยเตี๋ยวแบร์แล้วก็หมี่พันครับ
เอาวางลงไอ้นี่ใส่ก่อน
ครับ
เอาหยิบนี่ใส่นิดนึง นี่ถั่วป่นมั่งนี่น้ำหมูแดง
น้ำส้มอ๋อนี่น้ำหมูแดงเหรอครับที่เขาขายข้าวหมูแดงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ้าว นั่นแหละ
น้ำมันหอมเจียว
น้ำมันเจียวใส่มือชิ้นหนึ่ง
ใส่หมูชิ้นหนึ่งนะฮะ
อย่าทำอย่างนั้นไม่ได้
<laughs>
ชิ้นเดียวเอาวางลงที่สวย
เสร็จแล้ว นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเบยเครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวแบร์ยายเครื่อง
อร่อย15 บาท
ซ้ายข้าวพันพริกครับขวาข้าวพันน้ำซุป
มาที่นี่เนี่ยนบขอแนะนำเลยว่าให้ลองกินอาหารที่เป็นเอกลักษณ์แบบบ้านนาต้นจันทร์รับรองว่าอร่อยแน่นอนจ้า
แบบหวานเขาเรียกข้าวควบ แบบเค็มเขาเรียกข้าวแคบ เค็มหรือหวานก็อร่อยเหมือนกันครับ มาแล้ว มากินข้าวเปิบแล้วซื้อเสื้อกลับไปด้วย สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาอาชีพกระจายรายได้สู่หมู่บ้านอุตสาหกรรมในชนบท อันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ทอผ้านะครับ เป็นกลุ่มเรื่องของการทอผ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการหมักโคลน เขาบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะที่นี่เนี่ยเขาใช้ผ้านะครับที่ทอแล้วไปหมักกับโคลนนิ่มมากครับมีให้เลือกมากมายตั้งแต่เป็นผ้าชิ้น ที่จะเอาไปตัดนะครับเป็นรูปแบบของผ้าต่างๆเราสามารถซื้อเป็นแบบเป็นผืนๆใหญ่ๆได้หรือจะซื้อแบบที่เขาตัดเย็บเรียบร้อยนะครับอย่างนี้ให้เลือกทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษแบบไหนก็เลือกได้เลยครับนี่สาวๆ ชอบแบบไหนครับเลือกได้เลยหรือจะสั่งตัดเย็บก็ได้นะครับออกแบบให้ทางนี้เขาสามารถที่จะตัดให้เราได้เลยเอาพี่แหม่มทำอะไรจ้า
อันนี้ก็จะคัดผ้าค่ะจะเอาไป
ทำอะไรเอ่ย
กรุงเทพไป
มีร้านในกรุงเทพด้วยเหรอครับ
ใช่เป็นร้านประจำของกลุ่มเราเอาไปเปิดร้านอยู่ที่นู่นอันนี้เป็นขีดยกดอกแล้วเป็นหน้ากว้างอันนี้นุ่งได้ห่มได้นะเนี่ยมันจะเป็นหน้ากว้างแล้วคนที่ทอเนี่ยต้องมีฝีมือเท่านั้น
อ๋อ อืม แล้วมีกระเป๋าด้วยนะครับเนี่ยฮะกระเป๋า
อันนี้ก็เป็นงานด้นมือค่ะคุณนพ
สวยมาก
เนี้ยปกติอ่ะเราตัดเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเศษผ้าน่ะมันก็จะเป็นเศษอะไรที่เหลือใช้ ทีนี้เราจะเอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าโดยการนำเศษผ้าแต่อันเล็กอันน้อยเอามาต่อค่ะเอามาต่อแล้วก็เอามาด้นมือทับ
ถึงเหลือเป็นเศษผ้าก็จริงนะครับแต่ว่าก็เป็นงานที่ออกมาแล้วสวยครับทั้งแบบถือก็มีสะพายก็มีแบบเล็กๆนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเป็นงานที่คุณสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับเพราะว่านอกจากที่จะมีผ้าที่มีลวดลายที่สวยงามแล้วนะครับการออกแบบก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเหมือนกันนะครับก็มาลองมาอะไรต่างๆได้เหมือนกันแต่ บางทีเนี่ยเราอยู่ด้านนอกเราจะเห็นงานที่ออกมาสวยๆอย่างนี้แล้วอยากเห็นด้านในว่าเขาทำอะไรกันอยู่
โอ้โหเบื้องหลัง
ไปดูเบื้องหลังกันดีกว่าไปดูเบื้องหลังกันว่าข้างในเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นผ้าสวยๆนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะสวัสดีครับนี่คือ จุดของการทำงานของทุกๆคนนะครับ
พี่ๆเขาก็ยังทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะฮะ ทุกคนเรียกว่าตั้งใจทำงานเพราะว่าออเดอร์เนี่ยเยอะมากทำกันไม่ทันเลยทีเดียวครับ
เห็นว่าสวยอย่างนี้แล้วนะครับเวลาหมักโคลนออกมา ผ้าจะสวยยิ่งกว่านี้ครับ เห็นสีนี่ไหมครับนี่คือสีจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับนี่พี่บุตรครับ
ค่ะ
สีอะไรมาจากอะไรบ้างครับเนี่ยนี่
อ๋อ ถ้าใบหูกวางจะเป็นสีเขียวค่ะ
สีเขียว
เขียว ใบจันทร์ก็สีเขียว ใบสะเดาก็สีเขียว ถ้าเป็นลูกมะเกลือจะออกสีดำค่ะ ถ้าไม้เพกาก็จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะถ้าเปลือกมังคุดก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆ
แล้วก็มีเปลือกมังคุด
ถ้าเป็นเปลือกสะเดาก็จะเป็นสีกะปิ
เปลือกสะเดา แล้วสุดท้ายแกงขนุน
แกนขนุนก็จะออกสีเหลืองอ่อนๆเหมือนกัน
นะฮะก็เป็นสีจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะก็จะมีมะเกลือมีไม้ฝางนะครับไม้ฝางก็จะไปออกส้มๆแดงๆ
ค่ะใช่ ส้มๆแสบๆสีดำ
นะครับมะเกลือล่ะครับเป็นสี ส่วนนี้คือโคลนการหมักโคลนช่วยให้ผ้านั้น สีสันสวยงามและ
มีน้ำหนัก
น้ำหนักแล้วก็นิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเขาใส่เสื้อผ้านะครับไปหัวไร่ไปนานะครับเวลาโดนโคลนปุ๊บเขาก็เอ๊ะสังเกตว่าทำไมผ้าที่ตรงชายเนี่ยเวลาที่เปื้อนโคลนเนี่ยนุ่มผิดปกติเขาก็เลยเอามาลองทำใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ก็เลยเอามาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือ การหมักโคลนนะครับที่เป็นภูมิปัญญาของบ้านนาต้นจันนั่นเองครับพอแช่ไว้1คืนครับ ก็จะเอามา
ต้มทับสีธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ล้างให้สะอาดก่อนเลยเราค่อยเอามาตรงนี้ไม่งั้นสีจะไม่ติด
ค่ะ ค่ะใช่
ต้มประมาณสัก
ชั่วโมงครึ่งปุ๊บเราก็เอาไปซักให้สะอาด
ก่อน
แล้วก็เอาไปผึ่งแดดตาก
ไว้ผึ่งแดดตากหลังจากนั้นก็รีด
แปรรูป
แปรรูป
อ่า
ต่างๆหรือเอาไปรีดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับให้พร้อมส่งขายนั่นเองนะครับทุกๆอย่างตรงนี้เนี่ยได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็เรียกว่าเมื่อกี้เราเห็นชาวต่างชาติเลยมากันเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
เขาสนใจแล้วก็ชอบแล้วก็ซื้อไปเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะเมื่อกี้
ค่ะ
ใครที่มาที่เนี่ยลองมาแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะกับการที่มาซื้อผ้าหมักโคลนกลับไปใช้นั่นเองครับ มาครั้งนี้ก็เลยไม่พลาดครับที่จะเลือกไปสักหนึ่งผืนกลับบ้านมาด้วยละครับ
มาเที่ยวนี้ครับได้ที่ท่องเที่ยวใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่มาจากโฮมสเตย์นะครับหลายๆคนที่เฮไปด้วยกันครับปั่นจักรยานไปชมธรรมชาติพร้อมๆกัน
โอ้โห ด้านหลังมากันเยอะเลยครับ เราจะปั่นไปไหนกันครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักอะค่ะ เก็บผักตาม ลำคลองข้างตลิ่งริมคลองค่ะ
เราจะไปเก็บตะวันด้วยครับ เก็บตะวันก็คือเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่นั่นด้วย
เส้นทางที่ไปนี้นะว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลยสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานเที่ยวในหมู่บ้านเพราะพูดได้เลยครับว่าจุดหมายปลายทางเรานั้น สวยจริงๆครับ
ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับริมน้ำนี่นะครับนะฮะจะมีผักต่างๆนะครับ ที่คนที่นี่ก็สามารถมาแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเก็บผักนะครับ แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็ไปทานได้ คือที่แมลงกินเนี่ยนะครับ บอกได้อย่างเดียวว่า ถ้าแมลงกินแล้วยังรอดเรากินก็รอดครับ <laughs> เวลาตัดเนี่ยครับเราจะตัดให้เหลือก้านหรือเขาจะได้แตกแขนงขึ้นมาใหม่ พี่แมนบอก
ลวกจิ้มน้ำพริก
ยี่
ล้ำแต่นะ
ล่ำล่ำขนาด มีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับ ก็บางคนเมื่อกี้แอบฟังก็มีบางคนเป็นคนที่นี่นะฮะคนสุโขทัยแต่อยู่ในเมือง บางคนก็เป็นคนเมืองเลยครับ มาจากกรุงเทพก็เป็นเพื่อนๆกันก็ชวนกันมาเที่ยว ที่เขาเลือกมาแบบเนี้ยเพราะว่า เขาชอบตรงไหนครับ
ชอบก็คือธรรมชาติแล้วก็คนค่ะ คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายอัธยาศัยไมตรีที่ดี
ก็เป็นสิ่งที่สร้าง
เป็นเสน่ห์ใช่เป็นเสน่ห์ของที่นี่
เสน่ห์ให้กับพื้นที่ที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เวลาใครมาบ้านนาต้นจันทร์นะครับ ก็จะได้รอยยิ้มกลับไปด้วยเหมือนกันครับ
แม่นแล้วค่ะ
<laughs> เก็บตะวัน เวลาปั่นขึ้นเขาเนี่ย ถ้าไม่ไหว ให้ ยืนขึ้น <laughs> จากตรงนี้จะเห็นเป็นต้นข้าวนะครับ เขียวๆ แต่ก็ยังไม่ได้ออกรวงนะครับ ต้นปอเทืองนะครับ จะอยู่สีเหลืองๆอยู่ไกลๆตรงนู้นครับ ชมนกชมไม้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกไหมครับนั่นแหละครับแสงของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกไป สาดลงมาที่ต้นข้าวเห็นเถียงนาได้ยินเสียงกบเขียดร้อง ทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็ทำให้บรรยากาศตรงนี้นะครับ ดู สวยงามมากๆเลยแหละครับใครได้มีโอกาสมาที่บ้านนาต้นจันทร์ขอแนะนำครับลองมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ แล้วบอกได้เลยครับว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันครับ พอถึงเช้าอีกวันหนึ่งครับเวลาที่เราจะไปออกกำลังกายกันครับวันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตี 4เลยนะครับเราจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพอไปถึงตรงจุดตรงนั้นต้องบอกนิดนึงครับว่า เขาจะต้องเดินขึ้นระยะทางประมาณ850 เมตรนะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งที่เดินขึ้นไปแต่พอดีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ ก็เลยขึ้นไปอีกทางหนึ่งครับระยะทางไกลกว่าเดิมแต่ว่าใช้มอเตอร์ไซค์ครับไปแต่ว่าเราก็ให้ทีมงานครับที่เป็นทีมตากล้องขึ้นทางปกติครับไป อ้าวมาแล้วเหรอครับโอ้พี่เขา ก่อไฟให้พิงอยู่พอดีเลยครับ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นละ
เห็นแสงไหมคะ
หมู่บ้านนาต้นจันทร์อยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ค่ะ ฟิวมาก
ก็มีสองฝั่งครับขึ้นมาข้างบนนี้ก็มีฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก
ใช่ค่ะ
มาตั้งเต็นท์ที่นี่ได้
มาตั้งเต็นท์ที่นี่ได้เลยค่ะอารมณ์
นะฮะมีบริการมีห้องน้ำมีอะไรต่างๆนะฮะทุกๆจุดถ้าบางคนที่แบบว่าเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีบริการให้กับนักท่องเที่ยวมาแต่ถ้าเลือกได้ทุกคนอยากให้เดินขึ้นมาดีกว่านะครับเพราะมันไม่ได้ไกลมาก
ห้องน้ำ ใช่ค่ะ ไม่ได้ไกลค่ะ 850 เมตร
ครับ ที่นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์คที่ดีถ้าเราเมื่อวานเราไปอยู่ตรงด้านล่างนะฮะก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงเถียงนาน้อยนะครับ
ค่ะ ใช่น้อย <laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันครับที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้เหมือนกันครับ
จ้า
คนที่บ้านนาต้นจันเนี่ยเขารักในเรื่องของการท่องเที่ยวจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะให้คนที่มาเนี่ยได้รู้จักบ้านนาต้นจันได้รู้จักบ้านของเขาแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการได้มาเที่ยวที่นี่ พอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับมันก็เป็นภาพที่สวยงามสมกับที่เราตั้งใจรอคอยจริงๆครับ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นไหมครับสวยไหม แล้วอยากจะบอกว่าความสวยงามอย่างนี้นะไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยจะเก็บให้เราคุณได้เห็นนะฮะ มากน้อยได้แค่ไหนแต่อยากจะบอกว่า เลนส์ที่สวยที่สุด คือตาเรานี่แหละครับ มาบ้านนาต้นจันทร์2 วันได้เห็นทั้งพระอาทิตย์ตกแล้วก็ได้เห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นด้วย คุ้มค่าจริงๆครับ
ใครที่แบบมาที่นี่ลองไปนอนตั้งแต่กลางคืนก็ได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับใครลองดูแล้วกันนะครับมาที่นี่บ้านนาต้นจั่นมีหลายอารมณ์ให้เราได้สัมผัสกันจริงๆครับ แล้วก็ไปสัญญากับพี่เขาไว้ตอนไปตลาดครับพี่เขาขอแรงให้บอกว่าไปหักข้าวโพดกันไหม ก็ เราสัญญาแล้วนี่ครับก็ต้องไปตามนัด ก็ได้ไปช่วยพี่เขาครับพอไปช่วยก็ <laughs> ช่วยไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ก็ได้ความน่ารักได้เห็นคนเขา มาช่วยกันนะครับเนี่ยฮะความน่ารักของคนที่นี่ออกปากขอแรงกันนะครับก็น้ำจิตน้ำใจของคนที่นี่น่ารักจริงๆครับ
ไปเที่ยวไหนดีเนาะ
สุขในแบบที่เราควรจะเป็น มันทำให้เราเห็นอะไรมากมายเลยล่ะครับ บ้านนาต้นจั่น ทำให้นกเห็นความรักที่หล่อหลอมรวมอยู่ในท้องถิ่น เห็นความเกื้อกูลและความเอื้ออาทรของคนในหมู่บ้าน เห็นรอยยิ้มที่แสนสวยและก็จริงใจ คงไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านแห่งนี้อีกแล้ว เพราะเขา สุขทั่วถิ่นจริงๆครับ
มาสัมผัสวิถีชีวิตบ้านเฮามาแอวบ้านนาต้นจันกันเนาะพี่น้อง